ดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมกับไลฟ์แสงสุดท้ายนะครับ ก็โอเควันนี้ครับผมจะมาสอนไขบอล นะครับ ก็โอเค ก็ต้องก่อนอื่นนะครับ อันนี้สอนจากไขบอลข้างในจริง ๆ นะ ก็ผมแอบมาสอนกำลังไขบอลอยู่ก็เลยแอบสอนให้อะไรอย่างนี้ อ๋อนี่ครับเราจะมีบอลอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคเราจะมีบอล อย่างละ3ลูกนะครับขั้นตอนแรกครับ ให้เราใส่ test 1ลงไปครับ แล้วก็ test 2ลงไป แล้วก็ test 3ลงไปครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็กดตกลง นี่มันบอกว่าตัวเลขถูก1ตัว แต่ตำแหน่งไม่ถูกเลยก็คือว่า1 2 3เนี่ยมีตัวที่ถูกอยู่ ในนี้1ตัว แต่เราไม่รู้ว่าตัวไหนถูก และตำแหน่งอยู่ตรงไหน ต่อไปแล้วก็เรา test 5 6 7ครับ โอเค แล้วตอนนี้มันบอกว่า ตัวเลขถูก1ตัวตำแหน่งถูก1ตัว ก็คือว่า5 6 7เนี่ยถูก1ตัว แล้วก็ตำแหน่งถูกอีก1ตัว ก็ตามนั้นครับต่อ เราก็รู้แล้วว่าต่อไปมันต้องอยู่ในเลข4 8 9แน่นอน คือเราต้องจัดบอลเป็น3ชุดครับ เป็น1 2 3 5 6 7 แล้วก็4 8 9ครับ ตอนนี้เรารู้เลยครับว่าเลขอ่ะอยู่ใน3ชุดนะครับ ต่อไปแล้วก็ โอเค ต่อไปเราก็ต้อง test 9 1 2นะครับ โอเคทีนี้9 1 2มันบอกว่าตำแหน่งถูก1ตัว แล้วก็ตัวเลข1ตัวแสดงว่า3ผิดครับ โอเค เรารู้แล้วตรงนี้ว่า3ผิด เพราะว่า ดูยังไง ดูยังไงดีอะ อธิบายไม่ถูกอะ คือแบบมันเป็นเทคนิคแบบเนี่ย9 1 2เรียกว่า3 6อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงครับ9 1 2เสร็จแล้วก็ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วว่า3ผิด แล้วก็เราใช้ test 3 5 6เราต้องใช้3 5 6โอเคครับ ตอนนี้3 5 6บอกว่า ตัวเลขถูก1ตัว แต่ว่าตำแหน่งไม่ถูกเลย โอเคแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่า3ผิด7ผิด โอเค ตอนนี้รู้2ตัวเลยครับว่า3ผิดกับ7ผิดนะครับ โอเค ต่อไปเรามา test 1ครับ ใส่เข้าไป ใส่7ลงไป คือเราต้องเอาตัวเลขที่ผิดนะครับ มาเป็นตัว test ว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งไหนนะครับ โอเค ตอนนี้รู้เลยครับว่า1อยู่ตรงกลางนะครับ คือ นั่นหมายความว่า2ผิด เพราะว่าเราเอา3ที่ผิดกับ7ที่ผิดมา test นะครับ ตอนนี้รู้เลยครับว่า1อยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ต่อไปเราก็ต้อง test หาตัวที่ชุดที่2คือ5 6 7ครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า7ผิด ต่อไปเราก็ต้อง test 5ครับ เอา7วางไว้ เอา2วางไว้ โอเค ไม่ใช่สิ ตอนนี้เรารู้ว่า1อยู่ตรงกลาง ต่อไปเราก็เอา 5ไว้ 5ไว้ตรงไหนวะแป๊บมึงขอด่วน อ๋อตอนนี้ครับมันตอนที่สองมันบอกว่า5มองว่าตัวเลขถูกหนึ่งตัวและตำแหน่งถูกหนึ่งตัวก็คือโอเคเรารู้แล้วครับว่า5อยู่ข้างหน้าแล้วก็1อยู่ตรงกลางครับ ก็ต่อไปครับแล้วก็ต้อง test ตัวข้างหลังครับผม ก็คือเลข9อ่ะไม่รู้ใช่เลข9หรือเปล่าแล้วก็ลองมา test ดูกันครับ โอเค โอเคครับตอนนี้มันบอกว่าตำแหน่งไม่ถูกเลยก็คือ9ผิดครับแล้วก็จะไปเอา8มา test 8เรือ8กับ4ครับผม มาลอง test ดู โอเคครับตอนนี้เรารู้เลยครับว่า8อยู่ข้างหลังเพราะว่าเราเอา2กับ3มา test แล้วมันบอกว่า8อยู่ข้างหลังเพราะเราแปะไว้ข้างหลังครับผมโอเคตอนนี้ผมก็บอกเพื่อนให้มันหา1ให้อะไรประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวเลขจะถูกหรือเปล่านะครับ ในตัวเลขที่518นะครับโอเค อ่ะโอเคครับ หลังจากที่ผมได้ไปหาตัวเลขมาทั้งหมดนะครับ ก็ได้เรารู้เลยครับว่า8 1เอ้ยให้518คือตัวเลขที่ถูกครับผมเราใส่ไปเลย5 1 8โอเคครับเราดูกัน ตอนนี้ครับเราก็ถูกแล้วนะครับว่าเลข518ก็ตอนนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยทุกคนนะครับขอบคุณสปอนเซอร์จากเพจเลิฟโยกังด้วยขอบคุณมากครับ